มาแล้วนะครับ Alphard สีดำนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ รออยู่นะ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับ เบนซินนะครับ ไฮบริดนะ ก็เป็นปี ยี่สิบ นะสำหรับใครที่พลาดสีขาวไปแล้วนะครับ คันนั้นเป็นปี สิบเก้า นะ ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นสี่พัน คันนี้นะครับ อัพราคามาเพราะเป็นปี ยี่สิบ นะ สภาพสวยๆ รอบคันที่ตามที่ผมให้ดูเลยนะครับ ก็ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันแบบละเอียดนะครับ แบบละเอียดเลยนะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผม Big Car RDD นะครับ ก่อนจะไปรับชมกันฝากกดติดตามให้ช่อง Big Car RDD ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับให้คลิปนี้ด้วยนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ หรืออยากให้รีวิวรุ่นไหนบอกได้ครับผม ไป เริ่มจากรอบคันที่เมื่อกี้นะครับ พาดูแล้วนะครับ ต้องบอกว่ารอบคันเนี่ย อันนี้คือสภาพเดิมๆจากการใช้งานจริงและคืนมานะครับ แล้วเราเนี่ยยังไม่ได้บิ้วหรือว่าทำสี คือเราจะให้เห็นสภาพจริงก่อนเคลมนะครับ อ่า จุดไหนที่จะมีเคลมอะไรต่างๆนะครับ ก็จะจัดการให้นะ แต่คันนี้ต้องบอกว่ารอบคันสวยๆ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ มีแค่ด้านหน้า จุดด้านหน้านิดเดียวนะครับ ที่ไปเฉี่ยวหรือไปเบียดอะไรมาเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับ แล้วก็ถ้าพี่ๆรับรถเนี่ยผมก็จะทำการขัดสีอะไรอย่างนี้ต่างๆให้สะอาดนะครับ ให้สวยนะครับ บิ้วให้น่าขับนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดนะครับ อ่ะ ว่าเป็นยังไง อ่ะ มีกระจกแตกนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจัดการทำให้นะ อ่ะ จัดการทำให้เปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนให้เลยนะ อ่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวพามาดูนะครับ กับรายละเอียดของรถนะ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ย สภาพดีไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนนะ เดี๋ยวไปดูกันกับน็อตกับคานต่างๆนะครับ ว่าสวยจริงไหมนะครับ อ่ะ ผมเปิดห้องเครื่องแล้วนะครับ ก็อย่างที่ทราบก็คือเป็นไฮบริดนะ ก็เครื่องยนต์นะ เดินเรียบไม่มีสะดุดเสียงไม่ดังนะครับ เครื่องยนต์ดีไม่มีปัญหาอะไร เพราะเราเช็คระยะตลอดนะสำหรับตัวการรับประกันแบตเนี่ยครับ ก็มีถึง สิบ ปีนะครับ อ่า ก็นับไปนะครับ เหลืออีกประมาณ ห้า ปีนะครับ ในตัวของน็อตนะครับ นะ น็อตก็เดิมๆนะครับ ไม่มีการถอดทำสีนะครับ นะ แก้มนะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆนะ อ่า ด้านข้างนะครับ ก็ เดิมๆไม่มีฝั่งซ้ายนะ อันนี้ก็คือฝั่งขวาตัวรถนั่นแหละนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีถอดทำนะ นะครับ ก็สวยๆนะครับ ฝากระโปรงสติ๊กเกอร์นะครับ ครบครัน นะ มีโลโก้โตโยต้าแบบนี้นะครับ อ่า จิกได้นะ ซิลิโคน นะครับ ในส่วนของด้านหน้าไม่มีปัญหาอะไร ตัวเครื่องก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่มี ในส่วนของเสียงดังอะไรที่ผิดปกตินะครับ ลองขับมาแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็ แรงดีนะครับ ขับลื่นดีนะครับ อ่ะ มาดูต่อนะครับ ยางนะ ยางตัวนี้นะครับ ดอกหนาๆเหลือๆเลยนะ ดอกใหม่ๆเลยนะครับ ก็ ยางเป็นปี ยี่สิบสี่ นะครับ ยางเป็นปี ยี่สิบสี่ ก็จะขับได้อีก สองสาม ปีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนมาก็น่าจะไม่ได้ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับ อ่า ช่วงล่างดีนะครับ ขับแล้วนะ เรื่องของช่วงล่างเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยฟิตอยู่แล้ว เพราะว่าเราเช็คระยะตามกำหนดนะครับ อ่ะ มาเจาะดูนะครับ ในส่วนของ อ่า ด้าน ด้านในนะครับ ด้านในนะ เปิดออกมานะครับ ในส่วนของ ด้านในตรงประตูนะครับ ก็เม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆยังอยู่ครบนะ ไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่ารถเดิมด้านข้างไม่มีชนนะครับ อ่า ใส่เข้าไปเหมือนเดิม นะ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไมล์คันนี้อยู่ที่ แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับ แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นะ ก็หน้าจอมี Navigator ให้นะครับ เกียร์ออโต้มีโหมดการปรับอะไรต่างๆ เยอะแยะนะครับ ก็มีตัวของทำความเย็นที่เบาะด้วยนะ อ่า ในส่วนของ Cruise Control นะครับ ก็มีให้ นะครับ แล้วก็สามารถควบคุม พวก ประตูอะไรเงี้ยนะครับ ผ่านที่คนขับได้นะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ เปิดปิดไฟฟ้านะครับ ด้านหลังนะครับ เปิดปิดไฟฟ้าเลย กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ อ่า พุชสตาร์ทนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เปิดเข้าไปดูข้างในกันบ้าง อ่ะ เบาะนะครับ ก็สีครีม สีเบจนะ เป็นไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ ก็มี อ่า คราบตามการใช้งานก็เดี๋ยวอาจจะทำความสะอาดให้นะครับ นะ ก็เท่าที่ได้นะ ก็มันเป็นรถมือสองนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยมันต่ำกว่าเดิมเนี่ยไปเยอะเลยนะ หายไปสองล้านนะครับ หายไปสองล้านกว่านะ อ่ะ เบาะด้าน ด้านคนนั่งนะ ด้านหลังนะครับ ก็มีนวด นะครับ มีลมเป่านะ แล้วก็ปรับเอนเป็นไฟฟ้านะ มี ไอโซฟิก นะครับ ที่สามารถใส่เบาะเด็ก ติดตั้งเบาะเด็กได้สำหรับครอบครัวที่มีลูกเล็กนะครับนะ ก็ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ได้ทั้งสองฝั่งเลยสำหรับตัวเบาะนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เบาะเนียนๆตึงๆนะครับ เบาะไม่มีขาดนะ เบาะไม่มีขาดก็ลงได้ทั้งสองฝั่งนะครับ อ่า ลำโพงเครื่องเสียงเป็น เจ บี แอล ด้วยนะครับ ลงได้ทั้งสองฝั่งนะ สะดวกสบายนะครับ แล้วก็สามารถเปิดนะครับ ตัวสลูปได้นะ รับลม โชว์เท่ๆนะ เวลาขึ้นทับเบิกอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า เป็นบานเลื่อนไฟฟ้านะครับ อ่า ก็จะ เจอ ทิวทัศน์นะครับ ของโกดังเรา นะ อ่ะ เบาะเลื่อนได้อีกนะ เบาะเลื่อนได้อีก สำหรับ ตัว ตัวนี้นะครับ ตัวของคู่หน้านะครับ อ่ะ ตรง ตรงข้างๆตรงนี้นะครับ ก็ เปิดให้เห็นนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีชนนะ คือต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะครับ รถ ผู้บริหารรถพวกนี้นะครับ ขับเนี่ยระวังกันอยู่แล้วนะ ผู้บริหารนั่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เป็นไฮบริด อี โฟร์ นะครับ อ่ะ ดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับ น็อตนะครับ ไม่มีขยับนะ อ่า แล้วก็ ขอบอะไรต่างๆนะครับ ไม่มีทำมานะครับ เดิมๆสีเดิมนะ ตรงนี้ก็น็อตเดิมนะครับ อ่า ตัว L นะครับ ตัว R นะครับ โลโก้นะครับ เดิมๆเลยนะ ตรงนี้ก็มี ตัว R นะ สติ๊กเกอร์นะครับ สติ๊กเกอร์ยังมีอยู่นะครับ ทั้งสองฝั่ง ประมาณนี้นะครับ ก็ตะเข็บต่างๆนะครับ เดิมๆนะน็อตตรงนี้ก็เดิมๆนะ เพราะฉะนั้นคันนี้เดิมนะไม่มีชนนะครับ สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยก็ปิดไฟฟ้าแบบนี้ได้นะครับ กดค้าง สะดวกสบาย ขนของเก็บของ นะครับ อ่า เป็นรถครอบครัวที่ขับเองก็ได้นะ รุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องมีแบบ คนขับนะครับ นะ ฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้ก็เปิดให้ดูนิดนึงนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะ อ่า ซอกต่างๆนะครับ ให้ดูกันเลยละเอียดละเอียดเลยนะครับ นะ อ่ะ ฝั่งคนนั่งบ้าง นะครับ ฝั่งคนนั่งบ้าง อ่ะ เดิมๆนะครับ น็อตประตูนะครับ น็อตประตู ก็ลำโพงเป็นเครื่องเสียง เจ บี แอล ด้วยนะครับ สำหรับคันนี้เนี่ย ยางมิชลินก็ปี ยี่สิบสี่ นะ มิชลินไพรมาซี่ด้วยนะ ก็ยางนี้คือ ราคา ใช้ได้เลยนะครับ ก็เป็นยางที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ เอาไปใช้ต่อได้อีก สองถึงสาม ปีนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะ ก็เป็นหนึ่งคันที่น่าใช้น่าสนใจนะครับ ราคา นะต่ำกว่าตลาดนะ หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ซึ่ง เป็นไฮบริด สองจุดห้า แล้วก็ ในส่วนของปีก็เป็นปี ยี่สิบ เดี๋ยวจุดไหนที่มีต้องทำการเคลม เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ออกรถที่นี่ สบายใจได้ซื้อสดไม่มี Vat นะครับ ซื้อไฟแนนซ์ก็มีบริการให้นะครับนะทั่วประเทศไทยนะ อยู่ไกลนะ เห็นคลิปนี้แล้ว ถ้ามันดีก็จองเข้ามาผ่านบริษัทได้อาคเนย์แล้วก็ภายใน สิบ วัน สิบห้า วันนะครับ มารับรถนะครับได้เลยนะ เพราะเห็นทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับ ก็ไว้ใจได้นะอ่ะส่วนเรื่องเอกสารนะครับของคันนี้เดี๋ยวให้ดู นะครับ อ่า คันนี้ในทะเบียนมันจะเป็น สี่ห้าสี่ ซึ่งเป็นทะเบียนเก่าของคนที่ใช้คันนี้นะครับ อ่าเขาก็ทำการสลับทะเบียนเป็นทะเบียนปัจจุบันนะครับอ่าเอกสารชัดเจนปี ยี่สิบ จด ยี่สิบ นะครับ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ลำดับที่หนึ่งเป็นของ อาคเน Capital นะครับ อ่าแล้วก็ ลำดับที่สองก็จะเป็นชื่อพี่ๆเลยนะ ภาษีต่อมาตลอดนะครับ ภาษีต่อมาตลอดนะ อ่า ประมาณนี้ รถของเราไม่มีประกันภัยนะครับ ไม่มีประกันภัยแต่ว่า อ่าพี่ๆไปซื้อหรือให้ผมหาให้ได้นะ เพียงแต่จุดที่เคลมเนี่ยเรามีการ ทำประกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็มันหมดไปนะครับ ยกเลิกไปนะ ก็จะทำการเคลมให้ในส่วนที่ผมแจ้งไปนะครับ ก็ใครสนใจเอาผาดสวยๆ แบบนี้นะครับ ก็ ติดต่อมา ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ผมอยู่ที่ ติดกับไบเทคบางนานะครับ เป็นโกดังรถหมดสัญญาเช่า RDD Car Center ที่นี่จะเป็นต้นทางของรถมือสองนะครับ มีรถเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ร่อยหรอบางแล้ว เพราะว่านะครับ สี่ห้าร้อยคันก็ขายหมดทุกเดือนนะ ไม่มีรถค้างนะครับ เอาผาดไปหมดแล้ว รถหรูก็มีแต่ไปหมดแล้ว อันนี้เข้าใหม่สดสดร้อนๆ ต้องรีบนิดนึงนะครับ รถไปไวมากนะ อ่า ก็เป็นต้นทางของรถมือสอง เพราะอะไร เพราะไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็คระยะตามกำหนด และก็ราคาต่ำกว่าตลาดถึงเป็นต้นทางได้นะ เต็นท์เลือกซื้อที่นี่ไปขายนะ พี่ๆซื้อไปใช้ก็ ราคาที่พิเศษเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นรีบตัดสินใจนะ ฝากไว้กับคันนี้นะครับ Alphard สองจุดห้า สีดำ ปี ยี่สิบ หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Big Car RDD นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมา เจาะรุ่นไหนรีวิวรุ่นไหนให้ดูอีกก็ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ